ขอโอกาส ขอถวายพระสูตรเจ้าค่ะ เรื่อง ผลของการมีศีล ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จะเป็นผู้ได้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางสัตตา มีความละอายถึงความเอ็นดู กรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกษุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรง มีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ในกรณีแห่งบุคคลผู้ไม่กระทำอาทินนาอาทินนาทาน ไม่กระทำกาเมสุมิจฉาจาร ก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณี ในกรณีของบุคคลผู้ไม่กระทำปาณาติบาต ดังกล่าวมาแล้วข้างบนทุกประการ สาธุ